อันนี้พี่มาจากไหนคะ
มาจากที่ภัตตาคารมาโกหลงที่
อ่านะก็
อ๋อเนี่ย
ที่
อ่าแล้วอันเนี้ย
ยี่สิบปีละ
อ่าและอันเนี้ยพี่รู้ไหมเขาเรียกว่าธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียน
ครับครับครับไม่เป็นไม่เป็นไร
และที่อยู่ตรงหน่อยเนี่ยนะเห็นไหมของพี่มีกี่ใบเอ่ยหนึ่งใบ
อืม อืม อืมได้
ของหน่อยมีเยอะไหมคะแล้วอยากจะบอกว่ามีเยอะกว่านี้อีกที่วางเรียงอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผมครับผมเข้าใจ
ทางร้านขายใบละสามสิบบาท
อืมครับ
และใหม่มากสวยมากแต่ติดเหลืองนิดนึงขายใบละยี่สิบบาท
สงสัยว่าจะเป็นมิจฉาชีพมันจะเป็นบริษัทแล้วก็
อ่าและที่พี่คุยมา
อืม
คือไม่ใช่หน่อยแน่นอน
ใช่ผมสงสัย
ใช่สงสัยเราต้องถามกันสงสัยไม่ต้องแอบถ่าย
ก็เลยมาที่ร้าน
ได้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 
สงสัยแล้วต้องถามเลยเพราะว่าทางร้านสภาพดีแบบนี้นะหน่อยขายใบละสิบสามบาทเพื่ออะไรแบ่งปันให้รู้
ครับผม อืมครับครับครับ
และหน่อยขออนุญาตอัดคลิปเนี่ยเพื่อลงในโซเชียลให้ทุกคนได้รู้ว่าร้านแบงค์โบราณชัดเจนทุกการกระทำมาแล้วหน่อยไม่เรียกเก็บค่าประเมินราคาสิ่งที่หน่อยทำให้เห็นคือธนบัตรสวยๆมีอยู่ตรงนี้
ครับผมครับผม ครับผม อืมอืมเข้าใจครับ อืม
มาไม่ต้องแอบอัดมาแล้วคุยกันเลยค่ะคุณลูกค้าเนาะเพราะเราต้องสื่อสารชัดเจนสิ่งที่คุณคุยมาคือมิจฉาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับ ใช่ใช่ใช่
เขาเขาบอกว่าถ้าจะมาที่ร้านเนี่ยต้อง
จ้ะ จ้ะ
ต้อง
มามา
เสียค่าบัตร
อะไรนะจอง
ลองดู
คิว
คิวจองคิวเก้า
มามา
อ่า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
มามาลองดูครับ
และและเสียค่าบัตรคิวไปแล้วด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ใช่
อ่า
ผมก็เก็บไว้
ก็เลยมาที่นี่
ร้านแบงค์โบราณทุกอย่างประเมินราคาให้ฟรีมาสื่อสารพูดตรงไปตรงมาเป็นแม่ค้าสายตรงมากพี่อย่าไปเชื่อใครเขา
ครับครับครับ ครับผมครับผมครับผมเข้าใจครับ
ค่ะ โชคดีนะคะ
ครับ
สวัสดีได้ค่ะอย่าไปให้ใครเขาหลอกมีใบเดียวเก็บไว้เลยนี่ดูตรงนี้
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับผมครับผม
จ้ะ ยังไม่แพง